แล้วให้หนูมารอตั้งโดนแล้ว บ่ได้เอาหยังมากินเลยครับ บ่มีหยังเลย ครูแตนก็บ่มีคือกันเหรอ อ๋อบ่ได้เผื่อเนาะโอเคโอเคครับรออยู่หม้องเก่าครับได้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 ครับได้ได้ได้ โอ้ย ก็สิเอาอิหยังเสี่ยงเนาะก็บ่มีเอ้า
น้องออส โอ้ย
คุณแตนสวัสดีครับ
โทรปุ๊บก็ถึงปั๊บ
อันนี้บ่ที่บ่อันให้หนูอะบ่เผื่อ
นี่อะโวคาโดสองลูกเลยนะวันนี้
โอ้
อืม
แสดงว่าแก้วนี่
โอ้จริงๆก็จะให้เขาปั่นแก้วเดียวนี่เลยอะสองลูกเลยมันก็เหลือเศษเหลือนิดๆหน่อยๆเศษเศษเหลือเหลือ
เหลือคือเต็มแก้วเนาะว่าแม่นสิเอามาฝากหนูติ
ก็บ่ได้ฝากดอกน้องออส
เอา
มันเหลือ อะ อยากกินก็กินไปเถอะมันเหลือน้องออส
อุ๊ยสิฝากก็บอกว่าฝากโลดครูแตน
เออน้องออสก็
เจ้าจะอายอิหยังเนาะ
เอาเถอะ
ขอบคุณหลายๆครับอะโวคาโด
จ้า
อ๋อเอาไว้ให้
ได้มาสองลูก
อ่าเอาไปให้ร้านปั่น
จ้า
อ๋อ
ได้มาสองลูก ฟรี แล้วก็ปั่นฟรี
อืม
อืมชื่นใจน้องออส
อุ๊ยคุณแตนชื่นใจจริงๆอู้ขอบคุณหลายๆครับคุณแตนถือว่าเอาบุญ
อืม
อือหือ
อืม เขาทานเนาะน้องออสเนาะ
อุ๊ยขอทานหนูอยากกินเนื้อไหม ป๊าด
แต่เนื้อมันยังไม่แหมอันนั้นเท่าไรมันออกขมปะแล่มปะแล่มเพราะมันยังไม่สุกมาก ขมปะแล่มปะแล่มไหมรู้จักคำว่าปะแล่มปะแล่มไหม ขมนิดนิดหน่อยหน่อยเออ
น้อยๆอ่ะอืม ปลาแรมปลาแรมอืม
จ้ะ
แม่นอยู่
จ้ะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพก่อนพี่น้องหลังจากงานเสร็จเนาะน้องออสเนาะ
อืม แม่
ก็
นครับ
ขอบใจน้องออสเด้อที่ไปล้ำให้แม่
บ่เป็นหยังครับคุณแตน
แก้วนี่ก็ ฟรีแล้วน้องออสไปแล้วไปแล้ว
โอ้ <laughs> ถึงบ่มีแก้วฟรีก็ไปคือเก่าแหล้วครูแตนเอ้ยเมตุมุ <sighs>